มาครับ แกะกล่องล้อแม็กวันนี้ ผมพามาดูอะไรครับวันนี้ special นะครับ นี่ข้างหลังผมรอเปลี่ยนแล้วครับเพื่อนๆ มาดูกันครับว่าล้อในกล่องเป็นลายอะไรครับ แต่รับรองนะ เด็ดแน่นอน ของเพิ่งเข้าครับลายใหม่ นี่มาดูเลยครับ โอ้สีขาว เป็นไง แค่ท้องล้อสีขาว นี่ XT 006 RR ครับ ตัวนี้เป็น Gen 3 นะครับ สเปคใหม่ ขอบ 18 กว้าง 8 ครึ่งครับ ออฟ 30 นี่ที่สำคัญ 6 รู 130 ใส่กับ All New Commuter ได้ครับ Toyota Majesty ใส่ได้เลยนะครับ รูตรงไม่ต้องแปลงครับ บ่าล้อตรงครับ CB 75 ไม่ต้องใส่แหวนกันสั่นนะครับ นี่ฮะ สวย ๆ เลย ตอนนี้เรามีทำราคาพิเศษอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่กำลังหาล้อแม็กสเปคพิเศษแบบนี้ ใส่กับรถตู้ 6 รู 130 ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ